สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับวันนี้จะมาแจก แอดออน DL Craft ฟรีเลยนะครับทุกคนเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะเริ่มแรกเข้าโลกมานะเข้า game มาปุ๊บมันก็จะมีให้มาอย่างเงี้ยให้เลือกสายนะครับเราก็เลือกไปสักสายนึงก่อนนะครับ ผมเลือก magic แล้วกันนะปึ๊บ ก็เดี๋ยวจะแจกทั้งวิธี setting ของโลกให้โลกไม่ bug แล้วก็จะแจกลิงก์ด้านล่างนะครับดูให้จบนะทุกคนอย่าเพิ่งข้ามนะเพราะว่ามันสำคัญทุกช่วงเลยนะครับโอเคหลังจากใครที่ได้มาแล้วใช่ไหมครับแต่เล่นไม่เป็นนะไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ เริ่มแรกเราต้องหาหินก่อนนะครับผมนี่ฮะหินแบบนี้ครับหามาเลยเก็บมาสักเยอะๆเลยครับเก็บไปเยอะๆเลยนะครับ เก็บให้ได้สัก 4-5 อันแล้วกันนะเอาไปจึ๊บจึ๊บจึ๊บ พอเราเก็บได้4อันแล้วใช่ไหมครับเราเอามา craft เป็นนี่ครับ cobblestone นะครับ craft ไปแล้วนะฮะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ในตัวก่อนนะครับ แล้วเราก็ไปหา flint นะครับ flint and steel นะฮะหา flint ก่อนเลยฮะต้องหาตามลำธารนะว่ามีกรวดหรือเปล่านะครับถ้ามีกรวดก็นี่ฮะกรวดเจอแล้ว โอเคแล้วเราขุดกรวดเลยนะครับ ปึ๊บ จึ๊บได้แล้วนะครับนี่ฮะ flint โอ้ขุดขั้นแรกได้เลยเหรอเนี่ยโชคดีมากครับ เอา flint มาอันนี้ไม่ได้เหรอเนี่ยโอเคนี่ฮะเราก็วางหินลงไปนะครับหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ flint เนี่ยคลิกขวานะถ้าในมือถือก็น่าจะกดค้างนะครับโอเคโอ้ไม่ได้ครับเราต้องขุดจนได้ flint นะครับ ต้องขุดดินไปเรื่อยๆจนได้ flint นะฮะ ผมขุดจนได้ flint 6อันแล้วนะมาเราก็เอา flint มาคลิกขวานะครับคลิกไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็ต้องได้สักอันหนึ่งฮะ นี่ไงได้มาแล้วครับผมเป็น flint shard นะครับเป็น flint เล็กๆต่อไปนั้นเราหาเป็นเชือกนะครับทุบหญ้าเลยครับผมปึ๊บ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 ไล่ทุบหญ้าเลยฮะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ลืมไปต้อง craft นี่ก่อนต้อง craft มีดก่อนนะฮะนี่ครับต้อง craft มีดนะฮะโดยการเดี๋ยวเราไปเก็บเศษไม้ก่อนนะครับ นี่ไงเศษไม้เก็บมานะครับต้อง craft เป็นมีดนะครับ นี่ฮะ craft เป็นมีดให้ได้ก่อนนะฮะ โอเคแล้วก็มาตัดหญ้าอีกรอบหนึ่งครับจึ๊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 บได้หญ้ามาแล้วนะครับ ต่อไปเราเก็บไม้เหมือนเดิมฮะ แล้วเราต้องทำขวานนะครับผมนี่ครับทำขวาน ขวานต้องใช้อย่างนี้นะครับต้องใช้เชือกนะครับโดยการเอาหญ้านะฮะมาแปลงเป็น เชือกนะครับนี่ฮะใช้ประมาณนี้เอ้ยเหมือน recipe เขาเปลี่ยนไปนะเหมือนมันจะใช้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ โอเค แล้วเราต้องใช้หินนี้เหมือนเดิมนะครับเราต้องไปทำเหมือนเดิม เอามาทุบเอามาทุบปุ๊บได้แล้ว2อันเลย นี่ฮะเราสามารถทำธนูได้ด้วยนะเนี่ยโอ้โหเจ๋งว่ะทุกคนธนูเริ่มแต่เริ่มต้น เราทำเป็นนี้ไปฮะขวานไปนะครับ แล้วก็ข้อดีของขวานหรือไอเทมต่างๆบนโลกใบนี้นะครับมันจะสุ่ม stat ให้เรานะครับนี่เห็นไหมฮะ stat อันนี้เป็น critical chance เนี่ยบวก12นะครับแล้วก็ลบความเร็วขึ้นที่เรา 1% นะครับแต่เป็นระดับuncommon นะครับเอ้ยเป็นระดับ common นะครับเราเอาขวานนี้ไปตัดไม้ได้เลยนะครับผม ตัดไม้ตัดไม้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วิ่งวิ่งวิ่งนะครับปกติใช้มือเปล่าจะตัดไม้ไม่ได้นะครับ นี่ฮะต้องมาตัดไม้จึ๊บ นี่ครับเห็นไหมฮะได้ฮะตัดไม้ได้นะครับ เยี่ยมมากครับอุ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะอุ้ยวิ่งวิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน วิ่งก่อนนะครับนี่ฮะเราได้ไม้มาแล้วใช่ไหมครับต่อไปนะสมุดอันนี้ครับเป็นสมุดเอาไว้เก็บอัปเกรดค่าต่างๆสถานะต่างๆนะครับ อย่างที่เราเลือกมาเป็นสายเวทมนต์ใช่ไหมครับเราจะได้ค่า Ender เนี่ยเยอะ Ender คือเราสามารถใช้คาถาได้นะฮะเนี่ยคาถานี้เป็น Wooden bow stick นะครับ อันนี้คือไม่มี เขาเรียกอะไรไม่มีเลยนะ ไม่มีต้องใช้สถานะ Ender นะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะใช้ของไอเทมต่างๆเนี่ย มันต้องใช้สถานะ Ender ด้วยนะครับ จากนั้นยังไม่พอนะครับทุกคน ถ้าเกิดเราจะ craft ไม้เนี่ย เรา craft ปกติไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะได้เป็นอย่างนี้มาแทนนะฮะ เราต้อง craft เป็นแทนไม้เป็น chopping block มานะครับ แล้วเราเอา chopping block เนี่ยวางไว้นะครับ ปึ๊บ วางไว้เลย จึ๊บ โอเค เราก็เอาไม้เนี่ยวางไว้อย่างนี้ก่อน แล้วเราก็ต้องปอกเปลือกมันนะครับ ปอกเปลือกเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องเอาไม้เนี่ยมาวางไว้บนนี้อีก แล้วก็ใช้ขวานเนี่ยทุบไปป้าบ เห็นไหมครับ ยุ่งยากไหมครับ ยุ่งยากนะ แต่มันสนุกขึ้นนะทำให้แบบว่ามีความแบบสมจริงขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เราก็ต้องทำอย่างนี้นะฮะ ไปเรื่อยๆนะครับ จนเราได้ไม้มาแล้ว เราก็ต้องสร้างบ้านนะฮะ และส่วนจะอัพ stat อะไรพวกนี้นะฮะ เราต้องใช้เวลนะครับผมในการอัพนะครับ อย่างกดนี้ไปเห็นไหมต้องใช้3เลเวลในการอัพนะครับ อย่างไอเทมอย่างไอที่อันนี้เป็น husbandry นี่คือต้องใช้1เลเวลนะครับ ยิ่งเวลน้อยก็ยิ่งใช้เวลน้อยครับ ไม่งงใช่ไหมก็คือถ้าเกิดเราแบบยังเรียนรู้อันไหนไม่ค่อยได้เงี้ย มันจะใช้เวลน้อยครับ แต่ถ้าเกิดเรายิ่งเรียนรู้ไปสูงๆแล้วเนี่ย ต้องใช้เวลเยอะขึ้นครับ ประมาณนี้นะฮะ นี่ต้องฆ่าแกะฆ่าอะไรไปครับผม แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีสิ่งปลูกสร้างใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วก็ monster ใหม่ๆนะฮะ นี่อย่างเช่นอันนี้เห็นไหมครับ มันจะเป็นสิ่งปลูกสร้างใหม่ๆนะครับ มี dungeon อะไรเต็มไปหมดเลยนะครับผม ก็เดินก็ต้องระวังนะครับ แล้วก็ map นี้นะฮะ ถ้าตายแล้วมันจะสุ่มเกิดแบบไกลๆเลยนะครับ ไม่เกิดที่เดิมนะฮะ จะเป็นสุ่มเกิดไปเลยนะครับ แล้วก็ จะไม่สามารถเปิดพิกัดได้นะครับ ไม่ว่าทำไงก็ตามต้องสามารถต้องหานี้อะไรนะ หาคอมเพรสเซอร์คอมนี่ไงฮะ อันนี้นี่ต้องหานี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะขึ้นพิกัดให้นะเห็นไหมครับ คือทำให้สมจริงขึ้นนั่นเองนะ เอาง่ายคือยากขึ้นนั่นแหละครับ DL Craft นะ มันน่าจะได้แรงบันดาลใจมาจาก DL Craft นะครับ เอ้ยไม่ใช่จาก RL Craft นะฮะ สิ่งปลูกสร้างใหม่ๆก็เต็มไปหมดเลยนี่ครับ เห็นไหม นี่ฮะ เยอะมากครับ มีทั้ง dungeon อะไรเต็มไปหมดเลยให้เราสำรวจกันนะครับ ก็จะเจอยากนิดนึงนะ รู้สึกเหมือนเขาปรับ rate เจอน้อยลงนะ เพราะปกติผมแบบเล่นใช่ไหมมันจะเจอปุ๊บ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 เยอะไปหมดเลยนะครับ แต่นี้น่าจะน้อยลงนะครับ ซึ่งดีนะ มันทำให้สมจริงขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถลง add-on อื่นเสริมได้ด้วยนะครับ จะทำให้เล่นได้สนุกขึ้นนะฮะ โอเค แต่ข้อควรระวังคือเรา add-on บางอย่างมันก็จะทับกันตีๆกันนะครับ เพราะงั้นก็ต้องดูให้ดีนะฮะ บางอันก็ใส่แล้วมันก็จะไม่ได้นะครับ มันก็ไม่ดีนะฮะ โอเค ต่อไปนะไอเทมต่างๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูในยกตัวอย่างเช่นไอเทม epic นี่นะครับ เห็นไหมครับ ต้องใช้ defense 16 ใช่ไหมครับ เราต้องอัพค่า defense ให้ 16 ครับ นี่ เราก็อ่านตามนี้เลยครับ อักษรไหนมันเหมือนกันก็อัพค่านั้นเลยครับผมประมาณนี้นะครับ แต่เหมือนจะมีค่าใหม่มาเพิ่มมามากขึ้นเยอะกว่าเดิมเลยนะ แต่ก่อนมันจะมีค่าน้อยกว่านี้นะเนี่ยมันมี husbandry หรือ husbandry เนี่ยฮะเพิ่มมานะครับ อันนี้ไม่รู้เอาไว้ทำอะไรนะครับ ถือว่าแปลกใหม่ขึ้นเยอะนะครับ ไอเทมก็ ส่วนระบบตกปลานะครับ ผมได้ทำคลิปเจาะลึกไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์คลิปวิธีเล่นต่างๆไว้ให้นะฮะ เพราะว่าผมทำคลิปของ map นี้เยอะมากเลยนะครับ ระบบตกปลาผมสอนละเอียดมากๆเลยนะครับ ไปดูกันได้เลยนะครับ ก็ตั้งใจทำมากจริงๆนะฮะอันนี้ฮะ อย่างจากหลังโอ้ยพูดผิด อย่างเช่นอันนี้ก็คือเป็น structure ใหม่ๆนะครับ บาง structure คือมันไม่มีอะไรนะ แค่แบบสวยๆเฉยๆนะฮะ บาง structure ก็คือจะได้ของใหม่ๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะก็คือมีหลายอย่างมากให้เราเล่นนะครับ monster เพิ่มมาเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ monster อยู่ไหนเอ่ยกด พิมพ์ spawn ก็ได้ ปึ๊บนี่ฮะ monster คือเพิ่มมาเยอะมากนะครับ มีตัวอะไรเต็มไปหมดนะฮะ นี่เต็มไปหมดเลยนะฮะ monster ให้เราได้แบบสำรวจฆ่าฟันกันนะฮะ โอเค เริ่มแรกนะครับ เราก็ออกเข้ามาหน้านี้แล้วใช่ไหมครับ เรากดที่ Play ก่อนเลยครับปึ๊บ ต่อไปนะฮะ เรากดที่ Create World นะครับ กดสร้างโลกนะครับผม โอเค ตั้งค่าอะไรปกติก็ตั้งไปครับ ตั้งชื่อโลกก็ตั้งตามสบายนะครับ แต่เรามาเน้นตรงนี้ครับ Behavior Pack นะครับ เราต้องใส่ Add-on เข้าไปนะครับ ถึงจะเล่นได้นะครับ นี่เดี๋ยวหา Add-on ก่อน จึ๊บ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 นี่ครับ Add-on DL Craft นะกดบวกเข้าไปนะครับ ก็ใส่ได้แล้วนะฮะ ต่อไปตรงนี้สำคัญเลยนะครับ ถ้าเกิดไม่เปิดตรงนี้ก็จะเล่นไม่ได้นะครับ มันจะไม่มีอะไรเกิดมาขึ้นนะฮะ คือ Custom Biome นะครับ กดเปิดไปเลยครับ กดอันล่างนะครับ แล้วก็กด upcoming creator feature ครับผม แล้วก็เป็น beta API ครับ 3 อย่างนี้นะครับ เปิดไปนะฮะ แล้วก็สร้างโลกได้เลยครับ ประมาณนี้ฮะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับ DL Craft 1.4.2 นะครับ ล่าสุด